สวัสดีครับ พามาชม ทางที่จะเดินไปนะครับ ทางที่เดินไปวัดหลวงพ่อโตนะครับ นะฮะ
ข้าวผักก็ดีนะมันคนดีนะแบบ จะได้เป็นเซตๆเราทำไว้ว่า
ของพี่ไหมใช่ ข้าวของพี่
อยู่บ้านก็เกาะขา อ๋อมีเชือกอยู่
บินไปที่อื่นแล้วทำไงอ่ะ ไม่ได้ มาหาหมอตรงนี้ไม่เก่ง
ที่ทำตายนี้
120 204 200 180 180ต้องทอน820 20 บาทก็200ไง
หอมมากเลย
ข้าวเหนียว
ถึงพื้นที่วัดแล้วครับ
หาสิ